านเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี บ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ ขนาดคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ <laughs> หลานสาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหม เอาไป ทำปลาร้านะคะมาใส่ด่างลืมด่าง <laughs> นี่
ได้บ่ป่า
ได้เยอะที่หาตัวแล้ว บรรยากาศวันนี้ตอนนี้ถนนนะคะ ถนนที่ยายเนตรยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่ เมื่อวานเต็มไปหมดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลง มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
คนคนแบบว่าเขาสิทายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลดสลดบ่มีหรอก
นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ อะไร หมัก นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ เย็นนะคะฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ ยายเนตรพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะนี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ วานเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี เอ่อ บังมาใส่ด่างลืมด่าง <laughs> นี่
ได้บ่ป่า
ได้เยอะที่หาตัวแล้ว ได้สี่หาตัวแล้ว <laughs> ได้สี่หาตัวแล้วจ้าเอาฟ้าเอาไปใส่ นี่ ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ ขนาดคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ <laughs> หลาน มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
คนคนแบบว่าเขาสิทายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลด สลดบ่มีดอก
วานเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี บรรยากาศวันนี้ตอนบ้านข้างเคียงนะคะ พนังขาดนะคะพนังกั้นน้ำขาดนะคะก็เลยทำให้น้ำลดลงไป นะคะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ สาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหม เอาไป ทำปลาร้านะคะเย็นนะคะฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ ยายเนตรพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำ เยอะมากเลยนะคะ
ตาห่อห่อถุงอย่างดี นี่เลยไม่ต้องล้าง
<laughs>
ตาห่อถุงเรียบร้อย
เอาตาคือกลับมา
แล้วดัง
ลืมดา มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
เขาสุดท้ายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลดสลดบ่มีดอก
ได้ปลาวะ
ได้สี่หาตัวแล้ว <laughs> ได้สี่หาตัวแล้วจ้าเอาฟ้าเอาไปใส่ นี่ ก็ลุ้นให้ น้ำแห้งไวๆนะคะข้าวจะได้ ไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ้านข้างเคียงนะคะ พนังขาดนะคะพนังกั้นน้ำขาดนะคะก็เลยทำให้น้ำลดลงไป นะคะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้เย็นนะคะฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ ยายเนตรพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำ เยอะมากเลยนะคะ มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
เขาสุดท้ายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลดสลดบ่มีดอก
สาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหม
ปลาปลาเน่าแล้วปลา
เอาไป ทำปลาร้านะคะปลาเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี บรรยากาศวันนี้ตอน ถนนข้าว ไปหน้าเนาะค่ะตอนนี้ ปลา ไปทำปลาร้า ด่างซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือวานเต็มไปหมดเลยนะคะ พอดีมี บรรยากาศวันนี้ตอนปลา ไปทำปลาร้า ดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือปลา ไปทำปลาร้า ดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือสาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหม เอาไป ทำปลาร้านะคะ
ได้ปลาวะ
ได้สี่หาโตแล้ว <laughs> ได้สี่หาโตแล้วจ้าเอาฝ้าเอาไปใส่ นี่นี่ถนนนะคะ ถนนที่ยายเนตรยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่ เมื่อวานเต็มไปหมดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลง ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ ขนาดคันเทนาเด้อนี่เด้อ <laughs> หลานสีดา จ้าก่อนลูกจ้า บ่เป็นหยังบ่ทิดยันต้นบักสีดาเป็นบ่
บ่ครับ ไม่ได้ฉีดยา
สีดา จ้าก่อนลูกจ้า บ่เป็นหยังบ่ทิดยันต้นบักสีดาเป็นบ่
บ่ครับ ไม่ได้ฉีดยา
สีดา จ้าก่อนลูกจ้า บ่เป็นหยังบ่ทิดยันต้นบักสีดาเป็นบ่
บ่ครับ ไม่ได้ฉีดยา
มาใส่ด่างลืมด่าง <laughs> นี่
ได้บ่ป่า
ได้เยอะที่หาตัวแล้ว นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ เออ บนถนนที่เข้าไปใน เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งเด้อค่ะนี่เป็นถนนนะคะนะคะเป็นถนนเด้นี่ค่ะมองถนนนะคะถนนสูงตึกบ้านข้างเคียงนะคะ พนังขาดนะคะพนังกั้นน้ำขาดนะคะก็เลย ทำให้น้ำลดลงไป นะคะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้เย็นนะคะฝนไม่ตกเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ ยายเนตรพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำ เยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ตอน มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
เขาสุดท้ายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลดสลดบ่มีหรอก
นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ มีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ
เขาสุดท้ายเอาบรรยากาศแบบน้ำท่วมสลดสลดบ่มีหรอก
อยู่เนาะค่ะ
ภาษาไทยตัวแน่คนเดียวไม่ใช่เพลง
ได้ปลาวะ
ได้สี่หาโตแล้ว ได้สี่หาโตแล้วจ้าเอาฟ้าเอาไปใส่ นี่
ได้ปลาวะ
ได้สี่หาโตแล้ว ได้สี่หาโตแล้วจ้าเอาฟ้าเอาไปใส่ นี่สีดา จ้าก่อนลูกจ้า บ่เป็นหยังบ่ทิดยันต้นบักสีดาเป็นบ่
บ่ครับ ไม่ได้ฉีดยา
ปลา ไปทำปลาร้า ดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือนี่ถนนนะคะ ถนนที่ยายเนตรยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่ เมื่อวานเต็มไปหมดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลง บรรยากาศวันนี้ตอนปลา ไปทำปลาร้า ดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือ ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ ขนาดคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ <laughs> หลานนี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะ ถ่ายให้ชมดูนะคะ หลายเติบนะคะ แห้งลงหลายเกิบเติบแต่ยังไม่ได้เห็น ข้าวเลยนะคะเพื่อนๆนะคะยังไม่เห็นข้าวเลย ที่ถนนยืนอยู่นี่เมื่อวาน ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อ